สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Drivingplace Channel รวมถึง autoplace thailand ด้วยครับ คลิปนี้ครับ ผมพาทุกท่านมาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดครับ ของค่าย เอ็ม จี ครับ รถยนต์คันนี้นะครับ New mg vs hev ครับ หรือรถยนต์ขุมพลังไฮบริดครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ในกลุ่ม เอส ยู วี ครับ ที่อยู่ในกลุ่ม B segment ครับ ที่กำลังจะเปิดตัวสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยครับ ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ ในวันที่เราพาชมโฉมครับ ต้องบอกว่า เป็นการชมโฉมก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ในวันที่ แปด สิงหาครับ เราจะรับทราบข้อมูลในเบื้องต้นครับ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกครับ โดยเฉพาะการดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเขาดีไซน์ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้าครับ ตัวชุดกระจังหน้าเนี่ยจะดูเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถ โดยโดดเด่นนะครับ ด้วยกระจังหน้าแบบ Electrified Matrix Grille ครับ ที่บ่งบอกความทันสมัยครับ ในสไตล์ Sporty Hybrid เรียกว่าดีไซน์เนี่ยดูแล้วล้ำสมัยมีความเป็นรถไฟฟ้าค่อนข้างสูงเลย ชุดไฟหน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันครับ ที่เป็นเส้นยาวครับ ในส่วนของด้านข้างตัวถังครับ โดยภาพรวมครับจะเน้นเส้นสายที่ดูเรียบง่ายครับ มีความโดดเด่นใกล้เคียงกับตัว แซด เอส ครับ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็กครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับเป็นแบบ Two Tone แบบ Aero Wheel Cover ครับ ที่ช่วยลดแรงต้านลม เพิ่ม Aerodynamic ครับ ให้ขับขี่ได้ดีขึ้น เพิ่มความสปอร์ตด้วย แถบชายล่างด้านข้างครับ จะตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน ด้านข้างก็ดูเรียบๆก็จะประมาณนี้ มาดูที่ด้านท้ายรถครับ โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับ แซด เอส เครื่องยนต์เบนซินปกติพอสมควรเลย ในแง่ของดีไซน์โดยรวมครับ ตัวหลังคานะครับจะมาพร้อมกับชุดสปอยเลอร์ครับบริเวณชายหลังคาครับ แล้วก็มีไฟเบรกหลังคานอกจาก panoramic sunroof ครับ ก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ตัวชุดไฟท้ายอ่าใกล้เคียงกับตัว แซด เอส เลย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นชุดเดียวกันเลยหรือเปล่านะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็ยังมีความทันสมัยอยู่ ยังมีความน่าสนใจอยู่ครับ ตัวชุดกันชนด้านท้ายเนี่ยออกแนวสปอร์ตนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black ครับ เป็นดำเงาครับ ตัดกับสีโครเมียมครับ ก็ดูเพิ่มเอกลักษณ์ความสปอร์ต ค่อนข้างลงตัวเลย อ่า ฝาท้าย นะครับ เปิดที่โลโก้ เอ็ม จี นะครับ ยกขึ้นง่ายๆ ก็ยังเป็นเปิดปิดแบบแมนนวลอยู่ครับ ไม่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แต่ตัว ที่เปิดเนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ครับ กดลงไปนิดเดียวเองครับ ด้านท้ายรถก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ vs hev ในส่วนของขุมขุมกำลังครับ ในเบื้องต้นครับ ใน mg vs ครับ จะใช้เครื่องยนต์เบนซินครับ ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยก็จะเป็นแบบสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ซึ่งเป็นบล็อกพื้นฐานเดียวกับตัว แซด เอส ครับ แต่เขาจะมีการปรับจูนระบบต่างๆครับ เพื่อรองรับการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าชุดใหม่ครับ ซึ่งองค์รวมของระบบไฮบริดทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ในเบื้องต้นครับ ข้อมูลแจ้งว่าเขาจะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ส่วนแรงบิดหรือสมรรถนะในเรื่องของการขับเคลื่อนรวมถึงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง จุดเด่นในแง่มุมของความประหยัดเนี่ย ณ วันที่เรามา preview ครั้งแรกเนี่ย เขายังไม่ได้เปิดเผยข้อมูล คงต้องรอในเรื่องของการทดลองขับแบบใช้งานจริงกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ New mg vs hev ครับ หรือขุมพลังไฮบริดครับ เขาจะเน้น ดีไซน์ที่ โดดเด่นทันสมัยครับ ซึ่งผมดูแล้วน่าจะถูกอกถูกใจ หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ครับ โดยสีสันเนี่ยเขาจะมี ภายในครับให้เลือกสองสีครับ เป็นสีทูโทนดำขาว แล้วก็สีดำ ตัวแผงแดชบอร์ดครับ จะโดดเด่นด้วยจอครับ เป็นแบบจอคู่ เอช ดี ขนาดใหญ่ครับ เรียกว่าความละเอียดสูงเลย จอคอนโซลกลางเนี่ยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ตัวจอแผงหน้าปัดเองก็จะ สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกัน จอค่อนข้างที่จะมีความคมชัด มีความละเอียดนะครับ ค่อนข้างสูงเลย ระบบสัมพันธ์ต่างๆ อ่า ทำงานค่อนข้างฉับไวครับ ในเรื่องของระบบสัมผัสต่างๆเนี่ย ตัวคอนโซลกลางนะครับ เขาจะดีไซน์เป็นแบบ double layer พูดง่ายๆก็คือเป็น คอนโซลแบบสองชั้นนะครับ ชั้นบนครับจะติดตั้งเป็นชุดเกียร์ อี ซี วี ที รูปทรงของเกียร์ค่อนข้างที่จะสวยงามดูทันสมัยดี มีกราฟิกลวดลายการตกแต่ง แล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีปุ่มให้เลือกใช้งานกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยอยู่บริเวณคอนโซลกลาง แล้วก็จะควบคุมพวกระบบต่างๆครับ อ่า ด้านหน้าครับจะเป็น wireless charge ครับ ตามยุคสมัยเลย นะครับ แล้วก็ชั้นล่างเขาจะเป็นที่วางของ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ให้มาครบเลย ตัวแดชบอร์ด ตกแต่งเป็น สีเมทัลลิกสีดำครับ ดูค่อนข้างทันสมัยรับกับแผงแดชบอร์ดสีดำ นะครับ ตัวปุ่มต่างๆจะ ค่อนข้างที่จะทันสมัยครับ เป็นปุ่มที่ กลมกลืนไปกับตัวชิ้นงานของแผงแดชบอร์ด แล้วก็เป็นแบบเรืองแสง อ่า ปุ่มใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ สัมผัสค่อนข้างไว ตัวเบาะในรุ่นที่ผมพามาชมเนี่ยจะเป็นแบบ two-tone นะครับ สีดำขาว เบาะผู้ขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง ผู้โดยสารด้านหน้าปรับด้วยไฟฟ้า สี่ ทิศทางนะครับ อ่ะ อีกจุดหนึ่งจุดเด่นเลยหลังคานะครับ ยังคงความโดดเด่นของ เอ็ม จี อยู่นะครับ เป็นหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ขนาดใหญ่ อ่า ควบคุมการเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ออปชันนี้ก็ยังคงความโดดเด่น เหมือนกับตัว เอ็ม จี แซด เอส ครับ ออปชันอื่นๆครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยพร้อมระบบ multifunction นะครับ ควบคุมชุดเครื่องเสียง ควบคุมจอนะครับ ซึ่งเป็นแผงหน้าปัดครับ ก็สามารถควบคุมได้จาก พวงมาลัยครับ อ่า อีกจุดหนึ่งออปชันต่างๆครับ ที่โดดเด่นก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสง รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ในเรื่องของหน้าจอ แล้วก็จะโดดเด่นด้วยระบบกุญแจ รีโมทอัจฉริยะครับ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start นะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ ในเบื้องต้นครับ แจ้งข้อมูลมา ค่อนข้างจัดเต็มเลยครับ ใน mg vs hev ครับ จะมาพร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทางเลย แล้วก็ติดตั้งระบบความปลอดภัย ช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ในสไตล์รถยุโรปครับ เต็ม สิบสอง ระบบครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อม auto brake hold ระบบป้องกันการไหลของรถ ระบบป้องกันล้อล็อก ขณะเบรกฉุกเฉินหรือ เอ บี เอส ครับ ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ระบบไฟสัญญาณแจ้งเตือนครับ มีเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยเบรกขณะเข้าโค้งด้วย แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางชันหรือ Hill Descent Control นอกจากนี้ครับก็จะมีระบบ จำกัดความเร็ว เรียกว่า เรียกว่าองค์รวมของระบบความปลอดภัยเนี่ยใน mg vs hev หรือ Hybrid เนี่ย จัดมาไม่น้อยหน้าคู่แข่งในกลุ่ม B segment เลยครับ โอเคครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการพายนโฉมครั้งแรกครับของ mg vs hev หรือขุมพลังไฮบริดครับ ในเบื้องต้นครับเราได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็ขุมพลังไฮบริดครับซึ่งมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ส่วนในแง่ของการใช้งานจริงในเรื่องของความแรงความประหยัดเนี่ย เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันอีกครั้งครับในเรื่องของการทดลองขับแบบใช้งานจริง และข้อมูลรายละเอียดปลีกย่อยสเปคต่างๆทั้งหมดครับเขาจะเปิดเผยในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับ เราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตาม Drivingplace Channel รวมถึง autoplace thailand ด้วยครับขอบคุณครับ